เมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ตาย กับเมียมันแล้วขึ้นเหตุการณ์แล้ววัน
อ่า แวะอัน
ขึ้นแล้วขึ้นมากิน
ทางบ่แสนแวะ เข้ากราบไหว้พระทันใจเนาะอยู่วัดอันไหนพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีพ่อทาง FC เนาะเพิ่น เดินทางแต่มาแต่อเมริกาพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าตอนนั้นบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะทักทายสบายดีเพิ่นอยู่ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป <laughs> โอ้สิหลายโอกาสเนาะพี่น้องเนาะอ่าพ้อกันด้วยความบังเอิญพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้บ่ได้อันถ่ายคลิปบ่ได้เตรียมตัวอิหยังเนาะบ่ได้ทักทายกันเลยอันบ่ได้แบบว่าอันถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ อ่าโต
เอ
อ่า
อ อืม
เฮาลืมเลยเฮาลืม
มาตอนนั้นน่ะบ่ได้มีเฮือนชานอยู่แถวนอกนะ
เออ
ลานมันสั่งบ่มี
เปลี่ยนแปลงไปหลายอยู่เนาะ
อืม
เออกับเฮาผู้ใดเลยพากันเลยไปฮอดพุ่นเลย
อ๋อ
ไปไกลบ่ไกลผู้เนาะ
บ่เฮาคิดว่าจำได้ตรงจำได้ตรงที่ว่าบ่ได้เลี้ยวไสสินะมีแต่ตรงไปอย่างเดียวสิล่ะ
ไปคุ้ง
เอาไฟค่ะ คือบ่เอาไฟ
เอาชื่อรถเพื่อนนี่ได้อยู่เอาไป
รถเทือนบ่เลย
มึงยังได้เจ็บลงแบบสิ
อ้าวสิย่อดอก
เอาเอาไปแล้ว เอาเอาไป
เมื่อบ่ายเข้ากิน
เอา
บ่ได้
ของต้อน
โอ้ยขอบมุกขอบใจได้ไร
ของต้อนของต้อน
มาในได้ป้อมต้อนบัด จุ้งจะได้เอาไปชักต่อ
คิดว่าห้าหกปีเลย
มันบ่มีอย่างเนาะ
จะได้ไปนี่นะ
นี่ นี่ข่าวสารข่าวสารนี่บ่นี่
มันแพงเลยเดี๋ยวนี้
บ่ไหวทางเออไหวงาน
มันมันมีบ่ตัวว่าหมื่น หมื่นสองหมื่นเนี่ยสองหมื่นปลายเนี่ย
ไม่หันแล้วเขามันก็จะเลยเขาบ่ติดต่อกับเขา
รถ มือ
เล็บไอในที่ไอนี่ก็ได้
นี่เด้ติดต่อนำบักกะใต้นี่นะ มี
เพราะว่ามันสภาพมัน
ว่า สอบนี่เตะเลยเหรอ
แต่กระยามานาเขาชอนไอ้เขา
อาตูขึ้นไป
มาพี่
อ๋อตัว
มันก็
มันอยาก
นั่นแหละไปไปถุงมันเนาะ
นี่นะพงนี้รถนี่นะ
ในต้มเจ้
โอ้ ผม บ่ฮู้ว่าบ่ได้เอามาเนาะ
มาก็ไม่ได้พี่ช่างให้เนาะ
ช่างมันง่ายเป็นชอบยังอยู่มีอยู่ ไว้ไง
มักลำไยมักลำไยประจอบ
มันง่ายเป็นชอบ
คงช่วยอะไรคือมัน เป็นโทรบอก
ประมาณเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลยที่ วันนี้ผัดมันสละเวลามาพี่ไหนก็เลย
เอาพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมามื้อนี้ก็ อยู่บ้าน อันนี้อยู่บ้านหยังเกาะนี่บ้านบ้านหยังเกาะลงลงหมกไผ่บ่
บ้าน ดงมะไฟอันนี้
บ้านลงหมกไผ่เนาะ อ่าโทษเพิ่นสิมาฮอดมาถึงพี่น้องเอ้ยเนาะ ลงลงทางตะพึดตะพือ <laughs> ไม่ลงทาง <laughs> คือครบรอบหลายปีเนาะที่ว่าบ่ได้เดินทางเข้ามาพี่น้องเอ้ยมาตั้งแต่บ่แสนอ่าเปิดช่อง
มันบ่ได้เป็นนี้
YouTube ใหม่ๆเนาะ
ทางไปทางกามัน
อ่าพอดีว่าท้าพาทางเฒ่าพ่อมา เยี่ยมมายามเนาะทางพี่น้องหรือว่าทางอันอ้ายเนาะทางลุงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้ายอ้ายของเฒ่าพ่อแหละพี่น้องเอ้ย พากันมาตั้งแต่เช้าๆพู้นเนาะพากันมาตั้งแต่เช้าๆแล้วก็ อ่ากำลังเข้ามาฮอดเนาะแล้วก็เมื่อกี้นี่ก็เนาะทาง อ่าบ่แสนเนาะได้แวะเข้าไป อ่า ไปเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าแล้วก็เมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า แวะอัน ทางบ่แสนแวะ เข้ากราบไหว้พระทันใจเนาะอยู่วัดอันนั้นพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีพ้อทาง FC เนาะเพิ่น เดินทางแต่มาแต่อเมริกาพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าตอนนั้นบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะทักทายสบายดีเพิ่นอยู่ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป <laughs> โอ้สิหลายโอกาสเนาะพี่น้องเนาะอ่าพ้อกันด้วยความบังเอิญพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้บ่ได้อันถ่ายคลิปบ่ได้เตรียมตัวอิหยังเนาะบ่ได้ทักทายกันเลยอันบ่ได้แบบว่าอันถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ อ่าโธ่ อ่า บ่ได้มาครบรอบหลายปีก็จนจนหลงทาง อ่าจนหลงทางเข้ามา อ่า มาตั้งแต่ บ่แสนเฮ็ดช่อง YouTube ใหม่ๆพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่าท้องฟ้า เปิดโปร่งดีเนาะ อ่าโตนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่จะเป็น บ้านเรือนชานของทางลุงเนาะ โอ้ทำไมวันนี้ต่างเก่าเนาะบัดนี้เนาะ เออบ่คือตอนนั้นเนาะ อ่า <laughs> เออ
ผมได้หลายทำน้ำเนี่ย
ต่าง
สบายดีเด้อสบายดี
โดย
มาฮอดเฮือนลุงเลย เออหลงทางจนว่าสิพากันเมื่อแหละ
<laughs> เออถ้าเราเด้หลงเราก็บ่เราก็บ่จื่อทางเข้ามาคือกัน ว่าเคยเข้ามาอยู่หากลืมคือกัน
บ่มาตอนนั้นมันบ่ได้เป็นอย่างนี้
เออว่ะ
เพื่อนก็บ่มีพี่ซังก็บ่มีอยู่แถวนอก
หากจื่อได้อยู่นี่บริเวณนี้พากันมาเฮ็ดกินอยู่นี่น่ะจื่ออยู่กับว่าตะวันน่ะ
แล้วนี่เข้ามากับพี่
ไปเข้ามาฮอดบ่ดีบ่จื่อนี่
แล้วเข้ามาฮอดเนี่ยเนาะตะกี้มันเพิ่นบ่ได้ฮอด
อ๋อ แบบนี้นี่เนาะ
เพื่อนอยู่ทางนอกมันบ่มีจักหลังแต่มาตอนนั้น
อืม
บัดมาเดี๋ยวนี้เขาติด
เฮาจนกลายไปเลยลุง
ป้าย
เฮาจนกลายไปพุ่นเลย
คือว่ามีหนองมีแหนงนะใกล้เฮือนก็อย่างนั้นตัวว่าเบิ่งน้ำคลิปน้ำหยัง
มีน้องอยู่น่ะ
เออ
โทรมาได้หยัง
เฮาลืมเลยเฮาลืม
มาตอนนั้นมันบ่ได้มีเฮือนชานอยู่แถวนอกน่ะ
เออ
ลานมันสั่งบ่มี
เปลี่ยนแปลงไปหลายอยู่เนาะ
อืม
เออกับเฮาผู้ใดเลยพากันเลยไปฮอดพุ่นเลย
อ๋อ
ไปไกลบ่ไกลผู้เนาะ
บ่เฮาคิดว่าจำได้ตรงจำได้ตรงที่ว่าบ่ได้เลี้ยวไสสินะมีแต่ตรงไปอย่างเดียวสิล่ะ
ไปคุ้งครัวนั่นบนน้ำมันบ่ คาน้ำมันบ่
เฮ้ยยังบ่ได้ไปฮอดยังบ่ได้ไปฮอดมีแต่ตรงไปเรื่อยแหละ
บ่ทันฮอด
คือจังว่าฉลางว่าเป็นนูนๆนะว่ะแต่ว่า
ฮ้อนและขัวนะแต่ว่าบ่ทันบ่ได้มีน้ำเนาะ
ฮะ ไผขัวยังบ่ได้ฮอดมีแต่ขัวน้อยๆนี่ซื่อๆเออขัวน้อยนี่ซื่อ
มันฮ้อนบ่ หัวน้อยนะ
เออบ่ทันถือว่าบ่ทันได้กายซั่น
<laughs> ยังบ่ได้กายหากตัวนี้
ท่านกายบ่
ทันไปพุ่นไปว่าได้
หากป้ายนี่กายแล้วป้ายนี่น่ะ
ท่านกายบ่
เออป้ายนี่น่ะกายแล้วกายป้ายนี่
กายให้ไฟเขียวนี่
เออ
กายบ่ไป
นะ
ป้ายเขียวนี่กายแล้ว
ครัวน้อยตัวนั้นครัวตัวนั้น
เอออ่ะขัวตอนยังบ่ฮอดขัวตอนนั้นน่ะ
ป้ายน้ำทางแว่เขาในกายเลยแหละนะ
<laughs>
น่ามีชื่อมีเบอร์เต็งอยู่หมดในป้ายหั่น
เอ
มันจักแล้วบ่อ่านเนาะ
อ บ่ คำว่า คำว่าลุงบอกว่าป้ายอันน่ะมันจะจะมี
คำว่าโทษทิศนั่นมันก็สบายอยู่
ป้าย แม่นอยู่เป็นเฮาโทรกันเฮาเฮาโทรหากันบ่ติดได้กี้นี่
อืม พัดอันโทรศัพท์หน่วยนี้พัดบ่มีสัญญาณนี่นะ
อื
เปิดฮอตเอานี่นะหน่วยนี้พัดมีบัดนี้
มหลวงพ่อเนาะ
รถฟังแต่หน่วยนี้ไปทางใดก็ถือแต่หน่วยนี้ไป
<laughs> โอ
จนมันกระต่ายลงมาจนว่าเบิ่งเขาโทงแว่นชิบสายแล้วบ่วะ
้ย บ่
กระต่ายเฮ็ดจังได๋โทรกลับ
<laughs> ให้บอกบอก บอกกระต่ายเพิ่นไปทางใดอะ
เอาเขาขึ้นเหตุการณ์ไว้แล้วเขาขึ้นเมื่อกี้นี่
เออ
โทรศัพท์ตั้งเท่าไหร่หน่วยโล มีอันใด
อ้าวเขามาซากจังว่า
โทรให้ได้เบิดทั้งอันนี่โอ้ย
อันนี้หันของอีนางอันนี้ อันนี้นี่ของมัน
อ๋อว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้ถือโทรศัพท์ไปบ่
ฮะ
เพิ่นบ่ได้ถือโทรศัพท์ไปบ่
ผู้ชายมัน
ถือเขาถือหน่วยหนึ่ง
ว่ามันอยู่ทหารอยู่แม่นบ่ซะ
เด้อน้ำล้างมือนี่
อื
ทหารแล้วนำ
ม
มันคือมาเฮ็ดพี่ฉันมาหยัง
มาพัก
โอ้มาฮอดปึ๊บกับพี่น้อง
น่ะ
มันมาพักที่เจ้าวะ
เอ้ยเนาะ อาโธ่ ไปคือได้แบบนี้เนาะ
บ่สายมันถึงสายมา
ต้มปูต้มปลาพี่น้องเอ้ย
เอาอื่นน้ำสายนี่นี่นะ
ชมป้าก็มีได้ชื่อสิกินดิบติ
ส้มปลาบ่เฮาบ่
เอามาโลดนะอย่าอยู่ถามมัน
เขาบอกกินดอกเว้ย
เออ <laughs> บ่ได้กินบ่คันปิ้งคันว่าเฮาปิ้งเฮาหยังได้อยู่คันว่าเฮา
เด็ด
บ่ได้
นี่ตัว
ต้อง
ปิ้งนะ
ใหญ่
ปิ้งก่อน เอานี่ก็ได้เด้นี่นี่ได้แล้วได้แล้วนี่
นี่ตัวน้อย ที่ว่าสิ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์หนึ่งโอ้ย
อืม
ตัวน้อยอันนั้นอันนี้
ขึ้น
อา
ตัวใหญ่
ไหม
โธ่บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยเนาะเออ
ตัวใหญ่นั่นมันติดเนาะตัวน้อยมันติด
ตัวน้อยตัว
เมื่อก่อนเนาะบ่แซนเข้ามาตั้งแต่ช่วงแรกๆน่ะเนี่ยพากันมาเฮ็ดมาปิ้งบ่ปิ้งหยังบุนี่ลืมแต่ตอนนั้นเนาะกับบ่าวตะวันพี่น้องเอ้ยมามาปิ้งหมอกปิ้งหมูอยู่แถวนี้แหละ ปิ้งหมูอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่พากันกินมากินข้าวอยู่นี่ <laughs> แต่ช่วงนั้นที่ว่าบ่แซนเปิดช่อง YouTube ใหม่ๆมาแล้วก็ อ่าโทรเข้ามาหาลุงเนาะตอนนั้นก็
มาสากซื้อดีนะ ประเทศได้ มาแหละมันเป็น
มาอีกมื้อนี้เฮ็ดเฮือนแล้วเบิดสองหลังเนี่ยเนาะ
มันว่างเลยก็เลยให้มาที่
เฮือนไผแน่จ้ะนี่ลุงเฮือนเฮือนไผแน่จ้ะจุนี่นะ
ฮะ
เฮือนไผแน่จ้ะนี่
อันนี้เฮือนบักชา
บ่นั่นบ่
เออ
เอ
นี่เฮือน
อ
อันนี้เฮือนอีนางลูกสาวหล่าเนี่ย
นี่นะ อ่ะ
เออ
มาอยู่นำกันนี่แหละ
เออเออเออเพิ่นก็อยู่บ้านอยู่บ่อยู่นี่กะ
อ๋อ
ไป
เขาไป มาที่ไทยเลยก็ไปสวนยาง
เขาไป
น้ำยังนี่
เออเพิ่นก็ไปเฮ็ดเฮ็ดเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกของเพิ่นเนาะ
น้ำล้างมือ ฮ่าฮ่า แพ้ก็ได้
เออ
ไปเรียกของคุณ
ไปเวีย
ตอนเคลือบตอนค่ำบ่เพิ่นจังมาหรือว่าแนวใด
บ่ได้มา
เอาไปนอนอยู่พู
จนถ้าเขายังมาพุ่นแล้วได้เงินได้คำพุ่นแล้ว
อ๋อแบบไปไปเฮ็ดงาน
ไผ
ด้วง
เนาะ
ด้วงกับพัวมัน
เอ
ลูกมันก็เอาไป
อซั่นบ่ซะ
แต่ว่ามันมาขึ้นเฮือนเมื่อกี้นี่อยู่บ่ทันพ่อฮอด
อืม
สิบมื้อซ้ำนะ
พอสวนแต่พ่อมานำเพิ่นเพิ่น
อืม
เพื่อเพิ่นสิเข้ามาแต่หน้าบัดนี้บัดบัดเข้ามาบ้านโทรติดแล้ว
อ่ะ
เพิ่นว่าสิท่าบ่ถ้าสิเข้าไปโว้ท่านี่สิออกไปแล้วว่ะ
อ่ะ
เพื่อหมู่แสนสิเปลี่ยน
มาสิ
ลิ้นรถหรือว่า
มาสิเปลี่ยนลิ้นแล้วแล้วศูนย์เขาปิด
มาแล้วไปศูนย์เขาปิดอัน
ศูนย์ปิดแล้วก็เลยมาได้บัดนี้
ปิดห้านเลยบัดนี้ก็เลยมาพี่เลย
เออ อ่ะ
บ่ได้แวะเลยอยู่ศูนย์น่ะ
อ่า
รถคันนี้ก็ยังบ่ทันฮอดดอกอยู่แต่ว่า
อันใดก็อัน มันประกอบบัตรมันอะไรเนาะ
เอาจากมาอยู่แต่พอหา บัดหน้าก่อนเด้อแล้วว่ะ
ขึ้นนั่งเทิงไว้แชนไว้
ขึ้นมาเป็นหยัง
เนาะ อ่า
เอ
โคตรจะเรือเด็ก
อ อยากกินข้าวแน่นอน
โอ้
หมู่แซนเอาไปกินข้าวกันเป็นหยังพอจัง
เอามาแม่นะเอามาใส่กระตุกนะ
โห
ข้าว
ไปป้าไว้
นั่นว่ะ
เออ
กินข้าวก่อนแล้วจังเอาเข้าไปไว้
โยเนาะยายว่าหา หากันบ่พอง่ายโทโทรก็คือบ่ได้มีวี่แววว่าสิติดอะนะคือซื่อๆอยู่เนาะ
โทษดีรอนั่นติ
ไปแม่ไปเอาเหล่านานมาเนี่ย
อืม
ก็โพดดีได้นี่
ฮะ
มีแต่สิเมื่อได้ว่ะ
เหล่านะ
เหล้ามีเหล้าข้างในอีก
โยเนาะ อ้ายน้องลูกหลานมา
โอ้โห
เยี่ยมมายาม
แล้วนี่
บางเทื่อมันเคยมานำใด
เอา
เฮายังบ่ได้ปะบ่ได้ถิ่มกันมันไปได้อันของแบ่ง
เอ้ามันต้องสงสารเฮานี่นั่นไปนำกันก็ได้เนาะมีหยังก็ได้
มื้อใดก็เอิ้นหาพ่อหาแม่ปู่ตาย่านาย
มันน้ำขามาน้ำแข้งเนาะมีหยังก็ได้
มามาพี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อ
กินข้าวกินน้ำก่อนมาเอาเหล้ามาก่อนจังซี่นะ
นั่นแหละ
อืม
คันผู้อื่นถึก ยังว่าบ่นั้นคืออัน เขาอัน อยู่ในจอมนะเขามาเขา
อืม เอามา
อืมเนาะ
เอามาฮอดเนาะ
อืม
ต้มปลานิลจนเปื่อยจนคุย
โย
เขาก็ตายแล้ว
ลืมเอามันพวกนี้น้ำลา
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ทางเฮา
ขาไว้น้ำมันข้างพุ่น
กินข้าวกินน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล
มาให้โอ้ยลืมมาให้
้วพี่น้องเอ้ยเนาะให้ทาง
เอาพวก ยาปัว
อ่า สองไอ้น้องเพิ่นคุยกันบัดนี้เนาะทางเฮาก็สิมา
ปง ปูปูรองแก้ว
เบิ่งบรรยากาศไปบัดนี้หมากลำหลอกลำไยว่าซั่นเนาะ
บอกก็มันก็ได้ตัวมีทางนี้
บ่มีดอก
อ่าตัวนี้เป็นสวน
บ่มี บ่ที่นั่นที่หน้าเฮาฮะ
เป็นบ้านสวนได้เนาะพี่น้องเอ้ย
แต่เขาให้พ่ออยู่ที่เราสั่งความแม่นแล้วว่า
อืมโอ้
คำว่า ให้
หมากลำหลอกยำไยมาธรรมดา
มันกับบ่ให้มันเงามันให้มันแต่งามัน
โอ้ตัว
เมื่อที่มันมีใส่เบิด
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ปัวคนเป็นธรรมดาจึงจึงเอาไปปัวคนธรรมดาเบิ่งนะฮะ
หมากลำไยถือว่า อ่าเบิ่งกินจากต้นเลยพี่น้องเอ้ย
บัวโลงบัว
เบิ่งเนาะเอามาก่อนเส้นซีมันแหบคออะไรบ่แสนก็ได้
แก้วบัว ปีบัวเพื่อนปียัง
ต้นน้อยๆเป็นโรคขนาดเลยเนาะ
ลืมถามว่ามันหลายเด็กมาเดี๋ยวลืมดีเลย
อืม
ท่านจะเอามาให้นะ
อืม
บ่ของบ่บ่ปากว่าสิมา
แบบสดๆเลยพี่น้องเอ้ย
แท้ว่าลืมให้
จากต้นเลยเนาะ <laughs> อืม มีหนองน้ำอีก
มันสิมาหลายเทื่อดอก มันจักแหละบัดนี้มันมีเวลา
คันน้ำบ่ท่วมเบิดวังมันที่นี่นั่น
อืม
เขาโต้งด้วยจ้ะเขาโต้งปลา เออโตมาในนี่ยกขึ้นได้ก่อนครับ
อันนี้พี่น้องเอ้ย
สิได้น้ำท่วมเขาลงบ่ได้เอง
เขาแม่โอ้
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะมาแม่นมาลำไยทางของลุงเพิ่นต่ออีกบาทนี่เนาะ อ่าโธ่
แม่มันใหญ่กว่าเด้อบัดนี้
ปอเดี๋ยวให้เห็นกุ๊กนั่นนี่
<laughs> ทั้งได้กินทั้งได้เอาเสียเมื่อพ่อมันนี่ติ <laughs> อ๋อ
หลายกันเนาะมึงเนี่ยกุ้มงูอยู่ โอ้ไม่เห็นที่กูเอาได้เลยเหรอ
โอเค <laughs> พี่ทั้งพี่
เอาได้ได้เจ็ดแข่งอยู่
ย่างหลายบ่ได้บ่
ย่าง ลายบ่ได้นี่
เออ
นี่นะงานนี่
กูให้ย่างนะย่างยัง
อันเป็นอันเดียวเป็นอันเดียวกันเนาะอันเกี่ยวกับขอน่ะเนาะ
เบิ่งดู แม่น้องงานเดียวก็พอแล้วนี่เนาะ
<laughs> ง่ายเดียวก็พอแล้ว
ไปพูดแล้ว
โลกก็ดีลอยเนาะ
กุ้งงูตั้งมุ้ยผู้อยากกินดีนี่
โอ้ยเพิ่นก็กินอยู่แล้วน่ะมันเพิ่นสิไปกินเรียกก็รอดเนาะมันหลายปานนี้
เขากิน
โอ้ยตายแม่ไม่มัน
เขากินก๊กนั่นตะกี้
มันหักได้ นะมันแม่นคือวิทย์ไปที่
คันอยากฮ้อนลงไปแบบปีหน้าพอบ่ได้กิน
โอ้ย
เออคันเฮาคันเฮาคันเฮาตอนเอานี่แม่นมันแม่นแม่นบ่เป็นหลอกได้บาดนี้นะ
บ่เป็นแล้วบัดนี้
บ่บ่เป็นมาได้มันเอาเนี่ย
เออคันเฮาแม่นเอาซี่น่ะบ่เป็นหยังเป็นคือเก่า
จ้องเอาบ่ได้บ่มา
เป็นงานใหม่เนาะ ฮะ
เอาเอา พอจ้องเอาบ่ได้บ่
ตรงนี้ไหน ฮึบ อ่าหล่นไปเลย
โอ้บ่หล่นแม่นบ่เอ้ย
อ๋อหล่นมาแล้วบัด
หล่นอยู่
โอ้ย
จ้องเอามันนู่น
อ๋อหมายว่าเฮาเฮาจ้องง่วงลงมานี่บ่
โอ้
อืมโอ้ยมันก็ลีเลย
เออ
เอาจ้องมามา
เนาะ
บ่บ่ฮักบ่ฮักหรอกบ่ฮักหรอกมันก็เหนียวอยู่ต้องเอาตัวเป็นคอก่อนเนาะ
บ่ดี
มันลีไหน
หาเบิ่งก่อน
บอกเขาว่ามีนั่นนั่นเอาโต๊ะมานั่นนะเห็นมาขึ้นเลย
ไป
น่ะเอาโต๊ะมามันมาตั้งแทนขึ้นเอาได้
ตอกตะปูใช่แล้วได้นักเติบได้ตัวตัวน้อยนะ
เอามาสิกินยอดหรอ
ตอกตะปูใส่เอามาขึ้นมา
ตอกตะปูติดกันเลยมากกับข้ามจึกแล้วนะ
นี่นี่ ได้บ่
ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้เนาะ
ตัวนั่นก็
เอาตัวนี้
คู่มันอยู่ไกลไหนคู่มันน่ะ ตัวนั่นแหละสูงนะ
เออ
ตัวนี้สูงคักได้
นี่ นี่ได้อยู่ตัวนี้กะ นี่
เออ
โอ้ไปถึงกันนะ
ได้แล้วนี่ โอ้ไปโชว์งามลงมาเลยบ่
นี่ได้ครับเอาตัวนี้ไปใช้
ได้แล้วนี่
เอาตัวนี้ไปใช้ได้
บ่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 
บ่เอาที่ฮะ
จะเอาไปตั้งไหนนี่น่ะ เขาจะบ่ต้องเอามา
เอามาข้ามใส่ตัวนี้บ่
มาข้ามในตัวนั้นได้
ปาด พวกคู่มันอยู่พวก
ได้อยู่นะ
เอาไปได้
จับนำใดบ่ได้เลย
นี่
เนาะ
เอาเอาทุนมานะ
สูตรมันอิงเอาบ่
คือมันอิงเอาได้
อยู่บ่
เออเริ่ม
เอาตัวนี้ ง่ายครับหลายนะ
มือมัน
เออระวังมันง่ายได้เป๊ะนะบ่
บ่ง่ายบ่ง่าย
บ่ได้ตอกเลย
นี่สิจับไว้นี่ตัวขึ้นน้อยนี่
อ่าเย้
โอ้ไม่ได้ก็ได้อะ จับไว้ดอก
มาสิหับให้ดอก
บ่ล้มเลย
อย่าทิ่มได้กันทิ่มลงมัน
บ่ล้มบ่ล้มบ่เป็นหยังบ่ล้ม
อ๋อจ้ะ
บ่ได้นะคำบอกไปเอาตัวยาวมาใช้
โอ้ได้อยู่ได้อยู่น้อย
โอ้ยถึงแล้วนะกะ
น่ะมันสิถึงเลย มันจะหักลงมาปอนลงมาโลดนี่
เด้อเด้อมือเด้อ
เออ
จนเจ็บมีเรียกรถย้อนมักลำไยนี่เว้ย
เจ็บปวดเยอะอยู่ในนี้ที่
โอ้ย
เฮ้ยก็เจ้าเอางามลงมานี่นะ
อันนี้ด่ะโอ้ย
โอ้ มองหิบหักอารมณ์บัดนี่
บันไดได้หันค่ะ
อย่าทิ่มได้
ขึ้นอีกครับขึ้นอีก ขึ้นยืนแล้วเนาะ บ่เป็นรถจับไว้อยู่
เด้อมือจะเด้อมือจะเด้อ
ระวังมันปีนไหน
บ่บ่บ่เป็นหยัง
เอาเด้อเด้อ
แน่มันสิปีนจักอยู่เนาะ
ขึ้นไปง้อยรถเนาะ
โอ้โจโจโจ
อ้าวหักแล้ววันนี้
เอาลงมาลงมาหักกระยัง
ไหน
หักงาน้ำมา
มันลั่นได้ซื้อ
อ๋อมันลั่นผู้ได้พอเอ้ยผู้นะ
มันลั่นเงามันผู้
ลั่นงาตัวนี้ได้
เออยามันจะหักรถวันนี้
งาตัวไหน
อือนั่นนะ
โอ้มัน หักกระยามันเลยเนาะน่วงลงมาเอาได้เลยกระยาล่ะ
บ่หักเอารถมันเนี่ย เขาโจเนี่ยมันหักเลยมันคนแนวมันหนักมามันกว่านั้นเนาะ
โอ้โอ้
มันเป็นยังเนาะ
เป็นหยังมาบนนี้ซ้ำนี่
เออชาวอีหลีเรื่องงานมันทำไงกัน กรอบจับ
อืม
เนาะ
เออนั่งพิดเอาอย่าทิ่มได้มันหล่น
อ่า
บ่ได้สู้เก็บได้ไง
ยืนยืนมาให้เต็งทีเด้อ ยืนมาให้เต็งที
มันกรอบแห้งดีเนาะ
โยมันหึงแหละ
อ๋อ บ่ได้ง่ายไปเลยนะ
เอาจนเต็มกระสอบผมมันนี่มันไล่ไปจัง
อ๋อทุก เอาได้หลายแล้วแต่พวกเขาเอาได้มันยากไง
เนาะ
ผู้ผู้ได้จะได้หลายยกนี้
เออเออ
เอารถได้มาฮอดเลยได้
พอแล้วอันนี้ก็พอแล้วนี่
มันถึงหัวโตนะ
เบิ่งเขาเมื่อยกินแล้วกกนั่นหากะมดวานบ่ซื่นนี่ได้
มันได้เลยว่ะ
คำคำสั้นหน่วยบักใหญ่อันกกตัวน่ะ
มันหล่นอยู่
มันหลายพันเนาะ
อืมหลายพัน
ขามัน
มันตกลงมาแล้วมันก็หล่นเลยว่าอันนี้เขาเอาใส่กระสอบรถเห็นไหม
ฮะ เก็บมาหมดได้หมากมันหล่นนะครับ
เอา มันไม่ท่านได้เอาเบิดทั้งหัวพี่นะครับ ทั้งงอนตัวพี่นะ
อ่า
เขาบ่น้อยเผาไปการ
โอ้ก็ใช้เวลาคือกันเนาะเอามาคือกัน
โอ้คนเจ้าก็มีพี่ก็ให้ขึ้นว่าให้ตะกี้ก็ดีแล้วจึงไป
แล้วเขามาเพิ่นมาแต่เช้าบาดนี่ ร่วมขึ้นเทิงอยู่
บ่จักว่านั่นติ
อืม
เพิ่นก็
คงช่วยอะไรคือมัน จึงโทรบอก
หนูเนาะ เอากับเบิ่งสถานการณ์
มาเขาข่าวการ
หมู่เซนอยู่ว่ายันว่าหมู่เซนบ่ว่าง
เด้
โอ้คันคือว่าเฮา ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตอนแรกคือเฮาสิบ่ได้ไปไสเกี่ยว
อืม
สาระไอ้นะสาระว่าสิเข้าไปให้กันมันก็บ่ฮู้ว่าสิ แนวง่ายเด้ <laughs> ใช่เกย
ประมาณเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ติ
เออ
วันนี้ผัดมันสละเวลามาพี่ไหนก็เลย
เพราะว่า เพราะว่าวันนี้ถือเขาถือเขาจะไม่เขาหยุดอย่างนะกับพี่จ้าคือกันหยุดเลย
นั่นซะ มันก็มี
แล้วก็
เบิ่งตามห้านเวียดเนี่ยไปทางอยู่ทางนั้นผมหยุดปึ๊ดจักเขาหยุดนะ
อย่างนี้นะ
อืม
ว่ามีอย่างบุญ
ก็
มันสุกมื้อนี้น่ะ
วันศุกร์อยู่ห่างจากเขาหยุดนะ
หาแต่แต่ก็มันมันเป็นวันหยังเขาจึงหยุดเนาะ
วันเกี่ยวกับอย่างเนาะ
อืมวันที่แปด วันที่แปดเดือนแปดจะแม่นวันนี้จังตัว
อ่ะ
เนาะ
อืม
เอาบ่ฮู้จักเบิ่งเบิ่งอยู่นำมันปฏิทินน่ะ
โอ้
ปฏิทินมัน
ย
บ่ฮู้จักเขาเว้า จังบ่ได้เบิ่ง
มันแดดบ่
มีแต่ใบครับ
นี่ทั้งงอนตัวน่ะเอาเนี่ย
นี่อยู่ก้องแขนมึงนี่แล้วก็เอา
เอ้า มันจะฉีกไว้ที่เนาะ
อีกอย่าง
ฉีกเครื่องที่กันยังมีคือเก่าอยู่หมดเลยมัน
อืม
เอ้ามันเป็นแง้มเด้
โลกกิริโลเนาะ
ลึกเนาะว่าโอ้ย
ที่เราเห็นนั่นว่าเอาเห็นนั่น
มันหน้ามันบ่จับเลยนี่
แม่นมัน
ยังไงเห็นเด้กกตัวนั้นตัวบิดน่ะ
บ่มันอันนั้นนะทางอัน รูมนายบ่น่ะยังมันเป็นหมากมันน่ะ
เป็นเป็นแล้วฮะมันบ่อยากจับอะไรเลย
บ่อันนี้มันใกล้น้ำนานี่นะ เนาะ
มันบ่จับไปได้
มันมีน้ำมันใกล้น้ำนะอยู่ลุ่มมากับน้ำนะ
ได้
เด้หนองนี่นะ
น้องหมู่นั่นก็
อืม
บ่ถึง
หนองเบิ่งกว่าน้ำอ่ะ
บ่ถึงเลยบ่ไอ้บ่
เลี้ยงปลาอยู่บ่ฮะ
บ่ถึงเลย
เลี้ยง
มันบ่ได้แม่นน้องตัวบ่ นั่นน่ะ
ว่าหนองอันนี้นะเลี้ยงคือกันแหละ
บ่เพิ่นน้องนั่นได้
บ่หนองลุงดำดีนะ
บ่ถึงเลย
บ่ถึงเลยก็ เปลี่ยนทางใหม่แล้วเนาะลง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางใหม่แล้วบ่
เดี๋ยว
ลงบ่ได้สิยืนบ่
ยืนก่อนยืนก่อน
ยืนเอาเป็นยังดอก
โอ้ โอ้ชันที่กันได้เฮากัน
เนาะ
เดี๋ยวเนาะ
มานะเอาไปเบิ่งไปเบิ่งโฮมผมไปเบิ่งบ่ใหญ่ก่อน มันแดดรถบัดนี้
เอาทางนั้นบอก
ข้าสิถึงอยู่บ่เบิ่งน่ะ
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ข้าสิถึงเอาไปเบิ่งนั่นผม
ย่านย่าน
ถึงบ่
วาดอยู่เทิงบ่ขึ้นเอาบ่ได้ติ
จับเด้อมา
อืมอะ
บ่
ขึ้นมันก็หักแล้วเนาะ
หักเลย
งานน่ะน้อยนึง
มันมันอยู่ลุ่มอยู่เด้
อ่านเอาไปหยังซะ
โอ้ห่านแล้วว่ะ
ปีหน้าบ่ได้กินแน่
มานำเทื่อสิไปห่านกุ้งมันใหญ่เพิ่น
มันก็บ่ได้กินแล้วปีหน้า
บ่ได้กินแล้ว
เด็กก็บ่แง่คือกันไอ้ก็บ่แง่กับเฮาหาน่ะก็บ่ได้กินเลย
กินบาทเดียวแล้วแหละน่ะ
เฮ้ยเอาก่อน
ถ้ามันเป็นแล้วพวกม่วงกูมีคือกัน
มันสิเป็นไปทางมันงานมันยังอ่อนเนาะ
อ่า ไอ้พอจะอยากเฮ็ดไปได้บ่มันมันไหน
ข้าสิถึงบ่ตัวนี้
มันบ่ถึง
บ่ถึงบ่
มันสูงเลย
บ่ถึงระยะซะเอาเอาเบี้ยซะ
เห็นบอกมันสิหล่นเบิดเลย
พี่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 
บ่ถึงบ่ถึง
ขึ้นก็บ่ถึง
อัน
ไปอันนี้
เอาเบิ่งเฮาสิย่อดอกมา
ไปก่อนนะ
มาเฮาสิย่อดอก
เอาอันนี้หามไปไว้กัน
เก็บเอาไว้ตัวหาง
อ่ะ
ถูกไป
เอาไม้แมนเอาหรอ
ซีเมนต์เอา
แมนเอาลายๆเด้
เห็นเนาะ โอ้
พอได้หลายแล้วจะเอามามาใส่น่ะ
ผู้เอาเลยจะบ่ไหวนี่
เอาเมื่อยกินอะไรกิน
ผู้เอาเลยจะบ่ไหวนี่นะ
โอ้ยมึงเนี่ยนะพุ่มนี่นะ
อ่า
เออไม่บ่ไหวเอาอยู่แต่ถ้าคนผู้เอายอมเลย
เบิ่งแน่น่ะตัวนี้นะ
เนาะ
ตัดไม้ตัวไม้แล้วมันแม่นเนาะ
นั้นเป็นยิ้มกันเนี่ยผ้าไหม
อันนี้มันเตะเลยนะมัน
เออผ้าไหม
จักสิตัด
อ่อนเลย
ผ้าไหม
อยู่ใช้ใหม่ก็ดิ ไม่
ผ้าไหม้ได้บ่ผ้าให้มันแน่นๆแล้วก็เฮาซุบเข้าไปพูดแล้วก็มัน
นี่
เบิ่งเด้อสิป้าผ้ามาให้ก่อนผ้ามา
ข้างรถสินะ
ผ้าแล้วนะ
มันเตะเลยเนาะ
อ่ะ
มีบ่ไม่นะ
มันตับลงไหน
เหมาะแมง
มันก็บ่มีและไม้อันนั้นและผ้าไม้
บ่ผ้าให้มันเป็นให้มันเป็นดิ่มแน่นๆน่ะนะ
โอ้มันป่ายมันเป็นหลี่
เออให้ผ้าให้มันเป็นลิ่มแล้วก็เฮาเฮาซุบกึบเข้าไปแล้วก็ให้มันแน่นๆน่ะนะ
มันถึงหักตับลงเนาะ
อืม
อืม
ได้เด้มันหล่นเนี่ยโอ้ย นี่หาเก็บไว้อยู่ได้นี่
มา คันบ่อยากเก็บแบบบางน้อยมามัน หัก ให้มันเก็บเอาด้วยหรอ ตัวมันรุ่น ได้งานนี่ยังบ่ได้แป้วได้นี่เห็นบ่นะ
เพื่อ เขาเพื่อเขาเลิกงานมันก็ค่ำเลยเนาะ
ทำแล้วห้าโมงกู
อ่าโอ้เลิกงานกัน
อืม
หาโมงเขาก็จะเมื่อได้บ่
นั่นแหละจังหวะ
เนาะ
เอา ลิเอาโหลดลิ
อย่างแล้วเฮาก็ นั่นแหล้ว
เมื่อไปทั้งนอน
อ่าเอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่า ในเวลา อันสมควรได้บาดนี้ทางเฮาก็จะได้เดินทางกลับ อ่าโอลมกันตั้งแต่มาฮอดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพอนางเด่นนางแอน ถือว่าพอสมควรได้แหละเนาะ
มันก็เป็นเฮ็ดนั่นเป็นนี่นั่นซื้อกันไปนี่
โอ้ยชื่อจักรปีแล้ว
นี่ไง
เออ
ห้าปีเลย
คือคือคือเอาไฟค่ะ คือเอาไฟ
เอาชื่อรถเพื่อนนี่ได้สิเอาไป
รถเทือนหมดเลย
มึงยังได้จะลงแบบใส่
แล้วสิย่อดอก อันนี้
เอาเอาไปแล้วนะ
เอาเอาไปเมื่อไปเข้ากิน
มาทุกคน
เอา
เมื่อไร
ของต้อน
โอ้ยขอบมุกขอบใจได้ละ
อันนั้นสอง
ของต้อนของต้อน
มาในได้ของเกิดบัด จุ้งจะได้เอาไปชักต่อ
คิดว่าห้าหกปีเลย
มันบ่มีอย่างเนาะ
เข้าอยู่
มีจะได้ไหมนี่นะ
นี่ นี่ข่าวสารข่าวสารนี่บ่นี่
มันแพงอะไรเดี๋ยวนี้
ได้เลยที่ได้
บ่ไหวทางเออไหวนะ
ไปก่อนนะ
มันมันมีบ่ตัวว่า
เออ
หมื่นสองหมื่นเนี่ยสองหมื่นปลายเนี่ย
ไม่หันแล้วเขามันก็จะเลยเขาบ่ติดต่อกับเขา
รถ มือนี่
เล็บไอเนี่ย
นี่เด้ติดต่อนำบักกะใต้นี่นะ
ไอเลยทีเดียว
มี
เพราะว่ามันสภาพมัน
ว่า สอบไม่ได้เตะเลยเหรอ
แต่กระยามันน่ะเขาชอนไอ้เขา
อาตูขึ้นไป
มาพี่
เอาตัว
มันก็
มันอยากชอบเลย
นั่นแหละนี่ไปถุงมันเนาะ
นี่นะพวกนี้รถนี่นะ
แต่ต้มมันจะ
หนักเลย
นะ
โอ้ ผม บ่ฮู้ว่าบ่ได้เอามาเนาะ
มาก็ไม่ได้พี่ช้างให้เนาะ
โอ้
ช่างมังไงเป็นชอบยังอยู่มีอยู่
ลุดลุดลุดอันนี้ก็ลุด
ไว้ไหน
มักลำไย
สอบก็ขาดแล้วก็สอบ
มักลำไยก็จอบ
เอาตั้งไว้ก่อน
อืม มังไงเป็นชอบยังบ่มีอย่างอยู่
เอาเอาแนวมาไว้ก่อนบ่ ไปเนาะกระสอบบุรีเด้
เอากระสอบเอานั่นมานี่
เอากระสอบใหม่มา
กระสอบคือบุรีเด้เนี่ยคือพวกออกเนาะ
เอามันมันได้รู้รู้เลยนะเห็นน่ะ
โอ้
เอามานายเขาแป้งให้เขาดอกเอาป้าอยู่นี่
ย
พอแม่นย่อขึ้น
เออ โอ้ย
เอออย่างมัน
เนาะ
คือแม่นเนี่ยเฮียอะไรนะ
อันนี้ก็รุดเพิ่งนี่วะเพิ่งก็
ย่อใหม่ก่อนนะย่อตั้งขึ้นก่อน
อันนี้ก็รุดเพิ่งนี่วะ
ย่อตั้งขึ้นมัดปากมันใหม่ก่อน
บ่ตั้งกระยาได้มันเฉียนะให้เขาแป้ง
บ่มัดปากมันก่อนได้
บ่
ไปเอาตอกไว้แม่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ดอก
มัดปากมันก่อน
ชนะตอกกัน
เอา
ได้อยู่ดอกแขกเอ้ยมาจากไหนก็ตายโต
เออ
มา
โอ้ก็คือยามนั้นมันก็ได้หลายดอกเข้านะ
ยังบ่ทันได้ชี้ได้มาแต่บ้าน
อ่าผู้นี้เขาว่าไปชีกับสีร่วมกัน
แต่ว่าเพิ่น
เออ
กิน
นี่นะอยู่ในนี่ยั่งเลย
สิเบิดเลยเลยว่ายังบ่ได้กินอยู่
อันนะลานเจ้าชื่อมาฝาก
แค่ของต้นเอากัน
เดี๋ยวได้ซื้อ กินบ่เสียได้ซื้อเขาบ่มี
เออ
มีเนาะ อย่าดอกเนาะแนมอยู่ดีมีแห้งมัน
มา ผมมีช่างบัตรเลย
เออว่าอย่ามายามกันนี่แล้วว่าเนาะ
อืม
ไปทางใดก็
แต่มันก็บ่ได้เห็นกันแล้วว่าเนาะ
ใส่ลูกเจ้านี่แหละนี่น่ะว่า
โยเนาะ
เออ เนาะ
หมอก็คือมียางอันนั้นสิเอาอยู่เป็ดนี่นี่มันบ่มียางใส่ยามันตาย
นี่ย่างกับย่างตาเจริญ
นั่ง
มาหลายเทื่อก่อนมาหลายเทื่อก่อน
มีอยู่
เออมาแล้วเถื่อเลยคือมาง่าย มาดี
มารถมาชนะแล้ว
มามันหน้ามันในน่ะสิ
นั่น
ใช่เขาถือมาเลยมาแต่บ้านกู
มีอยู่เป็ดไก่จะมาตกแรกจะมันแห้ง
ไก่น่ะมีอยู่ไก่น่ะบ่เอาดอกไก่น่ะ
แนวใหญ่ที่ไกลก็ได้
แบบนี้แหละ
เออ
ก็แบบนี้แหละไก่เลย
ตัวน้อยตัวใหญ่นะมันมันก็แนวออกอยู่เลย
อืมกินสบาย
มันเป็นพันธุ์ ตัวแบบนี้แหละอ่าแต่ว่ามันบ่ได้นั่นปานใด
อืม
จะได้พันธุ์ไก่แบบนี้ ไก่ป้านนี่แบบนี้
เอาเอานะแม่ชะ
ไก่ผูนี่วะ
เออ
ไก่ผูกไก่แม่จะได้อยู่แบบนี้นะ
แล้วจะให้อยุตัวหนึ่งไก่ผู
โอ้โห
เอานะแม่ไก่
นี่
เอาใส่ใส่
<laughs>
เอาได้มันก็เอาเป็ดที่เก่าเลยเนาะ
มันบ่ตายแล้ววะ
มันหมดได้ดอกไก่
บ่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 หาพ่อ
ฮ้อนเด้
ว่าถ้าเอาบอกก็จักงามได้
ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้กับทางบ่แสนสิได้ขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เข้ามาแล้วเนาะตัวแรกเขาตัวแรกแรกเขาน้ำเลย เอานี่เราไปมาเขาเอาแนวไปมา
อาจจะได้เดินทางกลับแล้วบัดนี้เนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เนาะทางจะได้เดินทางกลับแล้ว
ได้ไก่ยามแรกนะมือเชิง จะได้ไก่ผูปานจะได้ให้เนี่ยถามชื่อไก่มันได้เก้าแสน
เนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกท่านทุกคนพี่น้องเอ้ย
เอาเมื่อนะ
สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เมื่อนี้